สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์ เมืองไทยสามร้อยหกสิบองศามานำเสนอครับ รุกเขาใหญ่ ธรรมนัสเสียทรง พลังประชารัฐร้าว กรณีปัญหาสปก.จากการรุกพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ในเขตจังหวัดนครราชสีมา จนทำให้เกิดข้อพิพาท ระหว่างสำนักงานปฏิรูปที่ดินหรือสปก.กับกรมอุทยานแห่งชาติ ขณะเดียวกันกำลังถูกจับตามองว่า จากกรณีดังกล่าว ได้เห็นรอยร้าวเกิดขึ้นภายในพรรคพลังประชารัฐ โดยเฉพาะจากรัฐมนตรีจากพรรคเดียวกัน ระหว่างร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เลขาธิการพรรค กับพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ ประธานที่ปรึกษาพรรคพลังประชารัฐน้องชายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรค ปัญหาเกิดขึ้นจากเรื่องหลักหมุดปริศนา ที่ผุดขึ้นมารุกล้ำเข้าไปในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ บริเวณบ้านเหวปลากั้ง หมู่สิบ ตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา จนกลายเป็นข้อพิพาทจากเจ้าหน้าที่ทั้งสองหน่วยงานดังกล่าว ขณะเดียวกัน ยังเป็นที่น่าจับตาอีกว่า จากกรณีเดียวกัน กำลังทำให้เห็นรอยร้าวหรือความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐอีกด้วย โดยเฉพาะในระดับแกนนำพรรค หากย้อนเหตุการณ์พิพาทระหว่างเจ้าหน้าที่สองหน่วยงาน จากการผุดขึ้นมาของหลักหมุดนิรนามของสปก.ลุกล้ำเข้าไปในเขตอุทยานเขาใหญ่ โดยเมื่อสัปดาห์ก่อน หลังจากรับทราบปัญหา ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ลงพื้นที่ ในครั้งนั้น ร้อยเอกธรรมนัสมีการโต้เถียงกับหัวหน้าอุทยานเขาใหญ่ ในเรื่องการบังคับใช้กฎหมายคนละฉบับ รวมทั้งเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ แต่หากพิจารณาจากท่าทีแล้ว น่าสังเกตว่า ร้อยเอกธรรมนัสถือหางฝ่ายเจ้าหน้าที่สปก.พร้อมกับย้ำสำทับว่า ผมเป็นเจ้ากระทรวง ทำนองว่าอย่าเถียงผม อะไรประมาณนั้น อย่างไรก็ดี เมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานเห็นได้ชัดว่า เป็นการปักหมุดสปก.รุกป่าจริง และมีการอ้างอิงอีกว่ามีการรุกพื้นที่ป่าในลักษณะเดียวกันนี้อีกหลายพื้นที่อีกนับแสนไร่ โดยมีการระบุว่า สำหรับพื้นที่เขาใหญ่มีการซื้อขายที่ดินสูงถึงไร่ละ สามสิบ ล้านบาทก็มี มีการทำเป็นขบวนการทั้งนักการเมืองข้าราชการและนายทุน อีกด้านหนึ่งนโยบายการเปลี่ยนสปก.ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร ซึ่งถือเป็นนโยบายหลักของพรรคพลังประชารัฐที่นำไปใช้ในการหาเสียง แต่หลังจากเกิดกรณีหลักหมุดสปก.ลุกล้ำป่าเขาใหญ่ และท่าทีของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่ในเบื้องต้นมีท่าทีถือหางฝ่ายเจ้าหน้าที่สปก.ถึงขนาดระบุว่า กฎหมายสปก.บังคับใช้ทีหลัง ก็ต้องบังคับใช้กฎหมายของสปก.เพราะมีความทันสมัยกว่าอะไรประมาณนั้น ที่ผ่านมามีความพยายามให้มีการตั้งคณะกรรมการเพื่อหาข้อเท็จจริง ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าเป็นการซื้อเวลาและทำให้เรื่องค่อยๆเงียบไป แต่สำหรับกรณีนี้กลับไม่เป็นแบบนั้น เพราะพิจารณาจากกระแสแล้วถือว่าเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ เริ่มมีการเคลื่อนไหวของชาวบ้าน เช่นชมรมคนรักเขาใหญ่ ศิลปินนักร้องอย่างพงเทพกระโดนชำนาญ ก็ออกมาวิจารณ์การรุกป่าเขาใหญ่อย่างรุนแรง ซึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดจากท่าทีของฝ่ายรัฐ โดยเฉพาะจากสปก.ที่มีการสั่งย้ายด่วนหกเจ้าหน้าที่สปก.ให้เข้ามารายงานตัวที่ส่วนกลางทันที อย่างไรก็ดี เพื่อให้เข้าถึงแบ็กกราวด์กันบ้าง ก็ต้องบอกว่า สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในความดูแลของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขณะที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช อยู่ในสังกัดของพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จากกรณีที่เกิดขึ้นทำให้มองกันว่า นี่คือความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐในระดับแกนนำพรรค ทั้งพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณที่มีเงาของพี่ชาย คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคอยู่ข้างหลัง กับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรค แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมองว่าร้อยเอกธรรมนัสจะเป็นลูกรักของลุงป้อมก็ตาม แต่ระยะหลังกลับมองเห็นว่าเขามีท่าทีโน้มเอียงไปทางพรรคเพื่อไทย และพยายามสร้างอิทธิพลภายในพรรคมากขึ้นเรื่อยๆ จนสะสมความไม่พอใจ และเกิดอาการหมั่นไส้กันขึ้นมาก็ได้ อีกทั้งหากมองย้อนไปเมื่อครั้งโหวตเลือกนายเศรษฐาทวีสินมาเป็นนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยในตอนนั้น จะเห็นว่ามีสวในสายของพลเอกประวิตรไม่โหวตให้ รวมถึงเจ้าตัวก็ไม่มาโหวต ซึ่งเชื่อว่าครั้งนั้นสร้างความไม่พอใจกับพรรคพลังประชารัฐพอสมควร และน่าสังเกตก็คือ คนที่กำกับดูแลกระทรวงเกษตรกลับเป็นนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกจากพรรคเพื่อไทย แทนที่จะเป็นพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ ต่างจากพรรคอื่น เช่นรวมไทยสร้างชาติหรือภูมิใจไทย แม้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะทำให้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินต้องรีบลงมาเคลียร์และดับกระแสสังคมภายนอก ที่จะกระทบกับภาพลักษณ์ของรัฐบาล เนื่องจากเคยมีบทเรียนในอดีตที่เกี่ยวกับการออกเอกสารสิทธิ์สปก สี่ศูนย์หนึ่ง จนรัฐบาลพังมาแล้ว กรณีนี้ก็เช่นเดียวกัน อาจจะเกิดผลกระทบต่อนโยบายแปลงสปก.เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรที่เริ่มดำเนินการไปแล้ว แต่เมื่อมีข้อมูลอ้างอิงว่า ยังมีลักษณะเดียวกับการรุกป่าเขาใหญ่อีกหลายพื้นที่กว่า สามแสน ไร่ มันก็ยิ่งทำให้เกิดความเสี่ยงบานปลาย ภาพที่นายกเรียกร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ปลัดกระทรวงทรัพยากร เลขาสปก.อธิบดีกรมป่าไม้ อธิบดีกรมอุทยาน และเจ้ากรมแผนที่ทหารเข้าหารือที่ทำเนียบรัฐบาล เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ทำเนียบที่ผ่านมา แต่ไม่มีพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติแต่อย่างใด จนได้ข้อสรุปว่า ให้กรมแผนที่ทหารทำหน้าที่ตรวจสอบเขตป่าทั้งหมด โดยจะใช้ในลักษณะแผนที่เดียวทั้งประเทศ ขณะเดียวกันก็ได้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์สปก.ในพื้นที่ที่มีปัญหาทันที ขณะเดียวกัน ภาพที่เกิดขึ้นเหมือนกับการถอยกรูดของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอย่างชัดเจน หลังจากจำนนด้วยหลักฐานและข้อเท็จจริง และพลาดกับท่าทีก่อนหน้านี้ ที่มีลักษณะสนับสนุนฝ่ายสปก.และยังอ้างอิงกฎหมายว่าบังคับใช้ทีหลังมีความทันสมัยและครอบคลุมมากกว่า กลายเป็นว่ากระแสมาทางฝ่ายอุทยานที่พิทักษ์ป่า อย่างไรก็ดี จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น น่าจะไม่ถึงขั้นแตกหัก หรือถึงกับมีการเปลี่ยนแปลงรัฐมนตรี หรือเปลี่ยนพรรคร่วมรัฐบาล อย่างพรรคพลังประชารัฐออกไปตอนนี้ เพราะต่างฝ่ายก็ถอยออกมาตั้งหลักกันแล้ว โดยเฉพาะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่ถอยกรูด ไม่เช่นนั้น จะกระทบกับนโยบายแปลงสปก.เป็นโฉนด ที่คิดว่าเป็นจุดขาย อาจต้องล้มคลืนและลามไปไกลก็ได้ แต่สำหรับความขัดแย้งภายในพรรคเป็นเรื่องที่ต้องจับตา เพราะงานนี้มันเหมือนการลองของกันชัดๆ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ